สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีเช่นเคยครับ วันนี้ขอสักคลิปหนึ่งนะครับ เอามาฝากเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้มาดูน้องมะนาวกับน้องออนิวครับผมสองคู่นี้ประกบกันครับผม เอาเดี๋ยวน้องมะนาวจะโชว์ลีลาการขึ้นจากบ่อ น่าจะได้หลายเที่ยวนะครับ ทีมงานรถดำซิ่งดินด่วนครับผม ขับโดยอาจารย์บอยนะครับ อาจารย์บอย มาอยู่ด้วยกันก็หลายวันหลายคืนแล้วครับนะเดี๋ยวมาดูลีลาของเสี่ยบอยนะครับว่า จะควบน้องมะนาวเนี่ยขึ้นจากบ่อได้อย่างปรีปราดจดจ้าดขนาดไหนครับผมเที่ยวที่สองก็ตามมาครับ น้องออนิวครับ น้องออนิวเสี่ยนุ้ยนะครับนี่ครับ เด็กกา195ครับผมอ้าวมาแล้ว แม่วอร์มเครื่องครับ มาดูว่าจะกระเตเรบหรือเปล่ากระเตเรบนะครับสองคันนี้นี่ท่อลั่นเลยครับเบาๆครับผมตามมาติดๆครับผมบอยไหวไหมบอย โอ้เจอกับดักแล้ว เอาละไง โอ้เอาเดี๋ยวมาดูขึ้นก่อน เดี๋ยวมาดูบอยครับ ไม่ได้ครับผม โอ้โหเสียบอย เจอหลุมพรางครับ ลั่นทุ่งเลยทีเดียวครับผมเอาเจ้าซูเปอร์เอ็กก็มาครับผม ฮีโน่สิงห์ไฮเทคครับผม นี่ก็195เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องออนิวครับผมว่า ตัวนี้นี่ท่อลั่นทุ่งเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เสียงนี่แปรดเลยครับลั่นทุ่ง เจ้าออนิวนี่เพิ่งออกมาใหม่ครับผม เอามาลุยงานนี้โดยเฉพาะครับ ถ้าจะทำงานได้ประมาณ2 วันแล้วแหละ ครับ มาดูคนขับคนใหม่ครับ เป็นยังไงบ้าง เป็นไงบ้างลูกพี่ พอได้ไหม พอขับได้เนาะ ดีครับคนขับคนใหม่เจ้าซูเปอร์เอ็กซ์ครับผม <laughs> ได้กี่เที่ยวแล้ว ฮะ5-6 เที่ยวแล้วโอ้นี่มาทดลองงานดู5-6 เที่ยวพอได้เนาะ พอไปได้ครับผมเอา <laughs> นี่ก็ครั้งแรกครับคนขับคนใหม่ครับผม สองคันนี่คนขับคนใหม่เหมือนกันครับสองคันนี้ น้องออนิวนี่คนขับคนใหม่เหมือนกันครับ ลมแรงหน่อย ออนิวเนี่ยคนขับมาจาก อะไรนะ ลืมแล้ว แถวบ้านกวดน่ะ ลืมชื่อแล้ว นะครับ เจ้าอาจารย์ชิด คนขับแมคโครบอกว่า ใส่10 ตักครับ10 ตักโอ้ ใส่10 ตักเลยวะลูกพี่ ไปไหวอยู่ครับ10 ตักไง <coughs> นะครับ โอ้ ยังไม่พอครับ เดี๋ยวมาดูน้องออนิวขึ้นบ่อครับผม ว่าจะปัดขนาดไหน หลับไหม <laughs> แม่ รอดไหมรอดไหม โอ้ รอดอยู่รอดอยู่ ต้องลั่นครับต้องลั่นทุ่งครับถึงจะไปได้ครับแม่ออกตัวไปหน่อยพลาดไปหน่อยครับเมื่อกี้ ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ โอ้น้องมะนาวจมตรงนั้นเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้ ตรงนั้น คนขับคนใหม่
ฮะ
คนขับคนใหม่
คนใหม่เลยบอกล่าสุดบอก
คนใหม่เลย
โอ้
มาจากไหนนะแถวบ้านกวดนั่นแหละสุรินทร์นั่นแหละ
มาจากบ้านกวด
เอาตามมาก็เจ้าซูเปอร์เอ็กซ์ครับผม คันนี้คนขับคนใหม่ครับ คนเดิมไม่อยู่แล้ว คนเดิมไปขับรถพ่วง คันนี้จัดมาจากบ้านแสงทรัพย์ครับ HO7D 195 คันนี้นี่ถือว่ายังใหม่ครับ สภาพยังสวยอยู่เลยครับ พอเต็มแล้ว เลย
อันนี้ใส่เยอะกว่าเพื่อนเลย เอา
เอาเลยไปเลย
ยังไม่ปีกอีก
<laughs>
พี่
ไปเต็มแล้ว
เอา
เยอะแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้ว
เอา โอ้
โอ้โห ไปแล้ว
แรงครับผม
โอ้ไปใหญ่เลยครับโอ้โห
จะไปตกหลุมตรงนั้นหรือเปล่า
ไปใหญ่เลย เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห
<laughs>
คะแนนแบบนี้เอา
คนขับนี่ไม่ใช่ธรรมดานะคนขับนี่เนาะ
ใช่ไหมเดี๋ยวแล้วแบบนี้เอาไม่อยู่
ดีครับ แรง
โอ้สุดยอดสุดยอด
ฮี โน่นะไม่ต้องกลัวนะฮีโน่เนาะ
เดี๋ยวเลยบอกถ้าผมขับเองนะดีตั้งแต่ออกตัว
ฮี <laughs> อ่ะนี่ครับ
ที่น่าตื่นเต้นนะครับก็จะมีอยู่ สองคันนี่แหละ
คันนี้
ของเสียนุ้ยนี่แหละ
ร็อกกี้ครับร็อกกี้
แล้วก็ขับใหม่ด้วย
195ครับแล้วก็
อาจจะยังไม่เข้า
คันนี้นี่จัดโบมาแล้วครับ
ในเวลา
ร็อกกี้แต่งเทอร์โบ โอเซเทสเอ็ก50นะครับ
ว่าเรา ไป เป็น
เอาชมกันเพลินๆครับผม ก็ยังไงฝากช่องเสี่ยนุ้ยด้วยครับ ลมแรงนะวันนี้ ฝุ่นค่อนข้างที่จะ เอาการเหมือนกันนะฝุ่นนี่ เดี๋ยวมาดูรถขายกับข้าว ฉายาสายลองพิบูลครับผมจากอุบล ดีครับผม จะมาดูว่ารถคันนี้แต่งเทอร์โบนี่แรงเหลือไหมครับนะ กับการขึ้นบ่อแบบนี้นะครับ เอาครับผม วินาทีสำคัญครับ มาดูครับ แม่ ไม่ต้องเร่งเลยครับ เฟืองได้ครับ โอ้ แรงสบายๆ ครับผมคันนี้ อ่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณขอบใจทีมงานเจ๊แคทสั่งลุย ทีมงานเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ แล้วก็ขอบคุณไปยังดัมซิ่งดินด่วนด้วยครับ เอา ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบคุณมากครับ